The undergrowth, cat gone crazy, fight like a warrior, seize the day. Rise up and face the demon. Rise up and face your fear. Rise up.
เอาอะไร อ๋อ Elsu กลางแล้วก็ เกอร์โลม
โอ๊กครับผม
เอาฟิกเกอร์เสียเสียคู่เลย
แล้วก็เดินมา Elsu โจ๊กเกอร์มาเจอทางนั้นวาไฮซิ่งครับเอาแล้วก็เรียบร้อยครับวอลขาดโดน first blood ไปแล้วฮะทางด้านฟลอเรนติโนเปียวซ่าทำมันจะอยู่อีกฮะทำตัวหน้าแซ่บแบบนี้ก็น่าจะเรียบร้อยหรือเปล่าฮะ อือหือไม่ตายครับผมฟลอเรนได้ first blood ไปฟรีๆฮะเงินนำไปสามร้อย สามร้อยโกฮะ แต่กันมาทางฮะทางด้านออยฮะออย
โอ้โห
มาจากการไปอย่างเงี้ยเรียบร้อยครับออยละลายฮะโดนเพนตบแดดิ้นไปฮะ
เหมือนต้นเกมจะต่อให้หน่อยนะครับ
นั่นแวนครับพยายามที่จะมาซุ่มโป่ง
ต้นเกมแบบว่าเอออุปสรรคไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ซุ่มโป่งมา ครับผม แล้วก็
ยิง ยิง
โดนครับแวน
ยิง ดีไหม
แกครับผมเดินมาบ body block ไว้ครับแล้วก็โดนผลักประเคนไมทีฟิกเกอร์ถอยออกมาครับผม บอขาต้องเร่งขึ้นเงินนะตอนนี้ต้องเร่งเลเวลให้ได้สี่ก่อนครับให้ม้า โดนยิงไปอีกแล้วฮะแก๊ก โอ้โหโดน stun เข้าไปเจ็บจัดครับแล้วจะตายเอานะฮะแบบนี้ลาลิออน แล้วก็ Abyssal Dragon ได้อย่างรวดเร็วครับผมทางด้าน red team เพิ่งจะสองนาทีกว่าเท่านั้นเอง Abyssal Dragon ไปแล้วฮะ ทางด้านบนครับฟอร์เรนก็กดดันทางด้านวอลขาดได้เป็นอย่างดีครับ
ดึง
ฮุกมาจังหวะนี้ไม่โดน
อืม
ไม่ทันเป้านิ่งครับผม บอกว่าถ้าฮุกโดนมาเดี๋ยวจะโดนล็อกเอาไม่หิตนั่นเองนะฮะ
ดึง
ดึงมาอีกแล้วจังหวะนี้แล้วก็ดูดเข้ามาแต่ว่ายังยังทำอะไรไม่ได้ไม่มีคนมาปิด
ดูด
damage ครับจับจับเทเลเทเลซีดยกขึ้นมาแต่ว่ากดแข็งรอดัก
โอ้แข็ง
แล้วก็ stun มาอีกครั้งหนึ่งอิคุระได้ปาดมาครับออยออยปาดเข้ามาแล้วลอริออนไม่น่าจะรอดเขาเรียบร้อยแลกกันไปหนึ่งต่อหนึ่งแล้วปาดเข้ามาเพิ่มต่อฮะแต่ว่ามาเร็วนั้นแกแล้วโดนจั่วเหลืองใส่ไปจั่วแล้วก็ ultimate ถอยไปได้ครับผม Elsu พยายามสู้มายิงทางด้านแกอีกครั้งหนึ่งฮะ แล้วพยายามสู้มาอีกนัดสู้มาอีกนัดแล้วโอ้โหนี่เพนฮะกระโดดเข้ามาเรียบร้อยเปล่าออยออยไม่น่าจะรอดแต่ว่าโอ้โหกันว่าเพนตายไปเองแล้วตอนนี้ครับ
เพน
แก๊กถอยไปแวนพยายามยืนสู้ยืนยันคำไว้แล้วก็ Elsu ก็จัดการไปได้แล้วก็น่าจะ double kill ของ Elsu ครับผมกลายเป็นสองต่อห้าเลยฮะ triple kill ด้วยครับผม Elsu โอ้โห เพนเข้ามาฮะเกือบจะดีฮะแต่ว่าเพื่อนถอยไปก่อนนะไม่มีใครเข้ามาช่วยนะครับ ก็เลยลำบากกันนิดหน่อย
อืม
ทางด้านฟอร์เรนเลยฮะ แล้วเป็นยังไงครับฟอเรนติโนพยายามจะลงม้ามาอีกทีครับวอขาดไล่มามีอมตะจะเดินถอยมาออยมาเติมครับผมน่าจะไม่รอดหรือเปล่าเพนก็เข้ามาช่วยอีกทีนึงแต่ว่าไม่รอดแล้ววอขาดละลายครับ ออยมาได้ไวกว่าเพนครับ
เกียร์เคลื่อนพูดว่าฟอเรสพยายามจะลงม้านะครับผมก็งงเลยนะ
ไม่ผมกำลังจะพูดชื่อฟอร์เรนครับแต่ว่าผมกำลังพูดว่าฟอร์เรนพยายามจะยืนสู้แต่ว่ากระโดดลงมาก่อนเนี่ยฮะผมพูดว่าลงมาอ้าวแล้วก็เรียบร้อยไปทีฮะแล้วลอริออนแล้วเข้ามาเพนก็ตายไปทีครับโอ้โหไหลตายไหลตายไปเรื่อยนะครับออยตัวนี้นี่เอาจัดครับผม
อ๋อ โอ้
ultimate ไปแล้วฮะ เล่นด้วยได้ไหมได้ครับผม เอาฮุก
ดึง
คิวได้
โอ้ยดูผิดทางโอ้ยผิดทิศอืม
โอ้ย น่าเสียดายครับเมื่อกี้หน้าป้อมด้วยฮะถ้าดูดได้นี่ได้แน่นอนครับ
อืมดูดได้แต่มันหันหลัง
สองแปดครับจังหวะนี้
หันหลังให้อย่างนั้นนะครับเนี่ย
ครับผม
เห็นใช่ไหมครับ
เห็นอยู่ครับ
ใช่ไหมครับ บี หนึ่ง
วอลขาดนะใช่เลยครับ บี สอง แล้วเข้ามาฟันอย่างเงี้ยฟอเรนติโนวอลขาดไม่น่าจะรอดหรือเปล่ามาไม่มีด้วยแล้วก็เรียบร้อยแต่ว่าเพนจะเข้ามาแต่ว่าต้องเดินถอยไปก่อนแล้วลอริออนเดินเข้ามาจับเทเลเคเนซีได้หรือเปล่ายังไม่ได้ครับผมไล่ฟันไล่ฟาดกันอยู่เทเลเคเนซีจับยกไม้ทีแล้วก็ฟอเรนละลายครับผมโดนเพนฟาดเอา
โอ้ ล่างละ
ไม้ตีฮะแล้วออยปาดอิคุระได้เข้ามาอย่างนี้แล้วฟาดฟาดฟันเข้าไปแก๊กแวนหายไปเลยครับภายในพริบตาตอนนี้แรงจะจัดแล้วฮะอ่อย
อืม
double kill ไปฮะจังหวะนี้ น่าจะขึ้นมายังไงแล้วตอนนี้เงิน สี่พันเจ็ดร้อย ครับผมรวยจัดๆฮะ นี่พี่มหาเศรษฐีฮะ แล้วเพนะเดินที่รอมยันหลอนอยู่ฮะโดนออยแทะหลังไปแล้วก็ปาดเข้ามาอีกแล้วฮะอิคุรัตได
อืม
เข้ามาวอขาโดนไปครั้งครับฟาดฟันขี่ม้าขึ้นมายังไงครับปาดเข้ามาแล้วก็ลงมาไม่ทันครับมีเฟลลี่ฮะ
มาแล้ว โอ้
แล้วกระโดดลงมาแล้วตกมาตายฮะแบบนี้แล้วก็เรียบร้อยเพนละลายไปครั้ง
ลงมาไม่ทันนะครับ
ครับผมตกมาตายฮะ แก๊กฮะ พยายามเดินไล่มาข้างล่างครับฟรีฟาร์มเลยนะฮะทางด้านฟอร์เรนไม่มีใครหยุดฟอร์เรนได้นะตอนนี้ ต้องปล่อยเขาไปก่อนนะแล้วก็จั่วเหลืองมาใส่ทางด้านนี่ฮะกิลเดอร์
อืม Elsu ฮะ
Elsu อยู่ตรงนี้แทะบ้านเรื่อยๆแล้วก็เรียบร้อยถึงหน้าบาแลกแล้วฮะ Elsu ทุกคนไปไล่ทางด้านข้างบนหมดฮะ แล้วก็กว่าจะ warp กลับมาครับผมเพนวอขาดฮะ
อืม
เอาแล้วเหมือนฟอร์มหมอรำมันเริ่มจะเกิดขึ้นแล้วฮะภัยพิบัติระดับหมอรำกำลังจะเกิดขึ้น stun มาโดนลลิออนฮะ โจ๊กเกอร์ตอร์ปิโดออกมาครับ stun มาโดนรัวๆนะครับกิลเดอร์ แล้วก็ฮุกมาโดนอีกแล้วครับ
ดึง
แต่ว่ายังไม่อยากจ่ายดูดฮะ ต้อง save เอาไว้ก่อน
โอ้ปูทีมก็ห่วงป้อมบนเกินไปนะฮะ
ครับผม
ดูดครับดูดโอ้ฟิกดูดด้วยครับ
แล้วแต่ยังไม่ได้อะไรฮะตอนนี้ได้กิลเดอร์ไปตัวเดียวฮะ
ได้กิลเดอร์ไปตัวนึงฮะ อืมลูล่านะ
ครับผมแล้วข้างล่างครับไล่บทมาทีวอลขาด วอลขาดไม่มีมาด้วยแล้วก็
โอกาสหมดมาแล้วหมดมาแล้ว
น่าจะเรียบร้อยครับผมบอสแปดไปแล้วฮะ Elsu โหตอนนี้ไหลตายไปเรื่อยครับไล่บนไปไม่ไม่กลับมากันบาแลกแล้วเนี่ย ลอริออนตัวเดียวจะไหวหรือเปล่าฮะ ตอนนี้พยายามจะเอาออยก่อนหรือเปล่าแล้วด้านแกละลายไปตอนนี้ครับเหลือแค่วอลขาดกับทางด้าน
โอ้ดูสูตรสิครับ
โอ้โหเนี่ยครับบาแลกแตกไปแล้วฮะ แล้วก็น่าจะ ไหลบนมาด้วยมั้งฮะเนี่ยแบบนี้ฮีโร่เหลือน้อยกว่าฮะ เป็นห้าต่อสิบเจ็ดครับผมเงินนำกันอยู่ถึง แปดเค กันแล้วฮะตอนนี้ลอริออนครับ แล้วก็จับล็อกเอามาฮิตมาครับแล้วก็เรียบร้อยไปอยู่ดีครับกลายเป็นว่าคิลเลอร์ตายเองแล้วก็ได้เข้ามาครับฟาเรนติโนจะมาเอาทางด้านขาดวอลขาดละลายครับแล้วก็เดินถอยไปแบบง่ายๆฮะแล้วตอนนี้ครับจากการตรงนี้ฮะเพนละลายไปเหมือนกันเบอร์มิเนติ้งไปแล้วครับสำหรับทางด้านของ
ล็อกไปฮิต
Elsu แล้วฟอร์เรนเข้ามาได้ลึกมากครับแก๊กตายแล้วลอริออนโดนเป็นลายต่อไปหรือเปล่ากับเชเลเคเนซิสมาแล้วแวนชัตดาวฟอร์เรนติโนไปได้ฮะ เหลือออยครับอีคุรัตได้ปาดเข้ามาหาทางด้านแวนเฮลซิงแล้วก็เรียบร้อยฮะ เหลือแค่ตัวเดียวแล้วตอนนี้ เขายังไม่ยอมปิดฮะ แล้วก็จากการทางด้าน tower บาร์แรกไปตรงกลาง ออยครับพยายามถอยออกไป ยังไม่ปิดเกมนะแล้วก็เข้ามาจากการทางด้านวอลขาดเรียบร้อยไปแล้วครับวอลขาดไม่ทันได้ขี่มา แล้วก็จับตูดมาจังหวะนี้แต่ว่าโอ้โหยังทำอะไรไม่ได้ครับผมจับล็อกก็ไม่หิด แวนพยายามไขมาครับแล้วก็เรียบร้อยเพนจากการโจ๊กเกอร์ไม่ได้เพนอันติเมตถอยถอยออกไปครับผมได้ไปอีกตัวนึงฮะ นั่นโจ๊กเกอร์ฮะ อิวเดอร์โจ๊กเกอร์ละลายไปแล้วตอนนี้แวนจากการออยไม่ได้ด้วยครับ โอ้แล้วโดนยิงไปฮะ first shot ฮะ เพนละลายเลยฮะหลังแอนนั้นจังหวะเมื่อกี้ เอาละครับผมทีม Red เริ่มผ่อนเกมแล้วทีม Blue เริ่มจะสวนกลับมาได้หรือเปล่าแบบนี้ ปล่อยมาแล้วทางด้านมังกร แพ็กกันอยู่หลัง barrack อันสุดท้ายนี่เองครับแล้วก็ hook มาจังหวะนี้กิลเดอร์จะตายละลายหรือเปล่าดูดมาก็ยังทำอะไรไม่ได้ครับฟอร์ขาดขี่ม้ามายังไม่ทันได้ลง้มาตายไปก่อนแล้วฮะเอลซิโร่จัดการไม่ได้แล้วอีคูลดานปากเข้ามาฮะอ้อยออกจากการทางด้านลอริออนไม่ได้แล้วลอริออนก็ละลายไปตอนนี้กลายเป็นแก๊กละลายละลายกันไปหมดแล้วฮะแล้ว
บวกขาด โอ
Elsu ก็จัดการไม่ได้ออยโอ้แล้วเหลือแวนตัวเดียวน่าจะไม่ทันอะไรแล้วฮะตอนนี้ Elsu ตียิงครับแล้วโจ๊กเกอร์แปะเขียวไปยังไงพยายามอัดอยู่หน้าบ่อไม่ให้ออกไม่ให้ออกมาไม่ให้ออกมาเราก็น่าจะ โอ้โหคีบไหลหลังเข้ามาแล้วฮะตอนนี้แวนทำอะไรได้หรือเปล่าแวนออกมายิง ulti หรือเปล่าโจเรืองมาอีกทีแล้วก็แปะเขียวไปแตกละลายฮะ จี จี ครับผมสองต่อศูนย์นะฮะ เป็นเกมที่ดุเดือดครับผมต้องบอกว่าทางด้าน blue team ครับพยายามพยายามทวงคืนมาช่วงหลังเกมมาแต่ยังทำอะไรไม่ได้ครับเพราะว่าเกมมันขาดพอสมควรแล้วฮะถือว่าจบในทัวร์แบบตี้ชนตี้นะครับ
ครับผม